สวัสดีครับตอนนี้คุณในช่อง A JECT PRO นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมก้านกล้วย The Adventure กันอีกแล้วนะฮะงงใช่ไหมว่าผมมาอีกทำไมทั้งที่มึงบอกว่ามึงจะไม่มาเล่นแล้วไอ้คอยเนี่ยมึงบอกมึงไม่เล่นแล้วไง EP สุดท้ายน่ะ แล้วทำไมมึงกลับมาเล่นผมต้องขอบอกนะครับผมก็พูดจริงตามนั้นแหละแต่วันนี้พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาขอมาแล้วครับว่าอยากให้พี่คอย เล่นเขาเรียกว่าอะไรภูผาสู้กับงวงแดงดูนะฮะ อยากให้ลองดูว่า ท่าของภูผาที่เรียกภูผาออกมา เรียกออกมา กี่ครั้งงวงแดงถึงจะตายนะครับผมก็เลยแบบ ก็ดีว่ะ ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับผมก็ว่าผมก็น่าจะลองดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ โอเค มาแล้วฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเจองวงแดงเนี่ยเราต้องอันนี้ก่อนแป๊บ หนึ่ง ก่อนที่จะไปเจองวงแดงมันต้องสู้กับไอ้พวกทหารนี้ก่อนให้หมดก่อน เตะยอดหน้าแม่ง เฮ้ย เจอจระเข้ฟาดหางงงดิช้างทำได้ได้ไงมีแต่จระเข้ที่ทำได้เหรอ อ้าวพี่ปืนใหญ่ใช่ไหมครับ มีน้องๆบอกผมมาปืนใหญ่กับ พี่ปืนโตพี่ปืนใหญ่ปะ ช่างเถอะ นั่นแหละสักอย่างนะฮะเดี๋ยวผมขอเก็บทหารให้หมดก่อนเนาะโอ้ย ลุมเหรอ มีลุมเหรอ เดี๋ยวเรียกพ่อมาพ่อครับจัดให้ผมหนะครับพ่อ มานะครับภูผา ฮึบ เอาดิเอาดิกระทืบเท้าครั้งเดียว ตายทั้งวงอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิพ่อกูโคตรโหดอ่ะ มีใครสู้พ่อผมบ้างล่ะครับพ่อภูผาฮะ เอาดิ แป๊บหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  จระเข้ฟันหาง กว้างแล้วหลังกว้างแล้วหลังโอ้ยคนก็ทำได้เนี่ยโอ้ช้างก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยทำไมเตะใครไม่โดนโอ้โห ทำไมมันยากขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ยผมกลับเล่นทีไรแม่งยากขึ้นทุกทีเลยโอ้ย เอายังไงล่ะเอา มาดิครับมาดิครับน้องมาดิฮะมาดิฮะ โอ้โหเลือดผมเหลือน้อยมาก กลับมาเล่นทีไรแม่งกากลงทุกทีโอ้ยโอ้ยผมโดนอีกทีเดียวผมตายแล้วเนี่ย ต้องเรียกที่รักมาช่วยก่อนแป๊บ ที่รักมาช่วยฉันหน่อยนี่ครับชบาเก้ว เอาไปเลยเลือด ชบาแก้วบอก เดี๋ยวผมขอเดินนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูฐานทัพของฝั่งหงสาวดี นะฮะดูนะฮะ ดูขนาดก้านกล้วยมันเดินไปคนเดียวไอ้พวกนี้มันยังไม่ตกใจเลย ดูนะฮะเห็นงวงแดงไหมครับตรงนู้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาจากไหนเนี่ย เออ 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 มึงจะเข้ามาทำไมแล้วโอ้ย เออเออเออโอ้ยทหารมาจากไหนวะ นี่โดนเตะไปดิ โดนเตะไปดิครับโดนเตะไปดิครับจะทำอะไรเรา เอ้ยนี่ไงตัวที่แกต้องการฉันนี่แหละก้านกล้วยสนใจฉันบ้างหน่อยสิไอ้พวกอ่อนเอ้ย เอ้ยได้ยินกันไหมเนี่ย สงสัยน่าจะไม่ได้ยิน พวกนี้หูหนวกนะฮะ น่าจะใช่ ดูดิผมอยู่ตรงหน้ามันยังไม่เห็นผมเลย นี่ ตั้งฝั่งศัตรูมาลุยเดี่ยวเนี่ยไม่สนใจเลยเหรอเอาปืนใหญ่เนี่ยอ่ะยิงกูหน่อยอ่ะ ยิงก้านกล้วยหน่อยอ่ะ โอ๊ย อีกพวก ทหารหงสาเอ้ย เดี๋ยว5ตัวนะฮะ เอาแล้วนะครับตอนนี้มานาเต็มแล้วมา ทหารตัวสุดท้ายแล้วด้วยมาแล้วครับ เจอ งวงแดงแล้วนะครับโอ้โหตาแดงจริงๆมา ทดสอบเลยนะครับใส่เลยนะครับโอ้โหจะฟาดผมเหรอ เจอภูผาพ่อผมเป็นไงเล่ากระทืบเท้าทีที่พ่อ สะเทือนนี่เป็นไงล่ะโอ้ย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 ปัญหาคือผมจะหลบมันยังไงอ่ะ โอ้ย ปัญหาคือในตอนนี้คือหลบมันยากมากเลย แล้วกว่ามานาของพ่อภูผาโอ้ยจะเต็มเนี่ยผมก็น่าผมว่าโอ้ยจะตายก่อนนะเพราะว่า ระเบิดเวลาของมันโอ้โห ผมหลบมันไม่ได้อะเพราะว่า skill มันล็อกเป้าเลยอะแบบว่าถ้าผมหลบผมก็ตายดูนะเห็นไหมเห็นไหมมันไม่มีกระโดดอะดูเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันไม่มีกระโดดอะ ถ้าผมห่างกับมันมันก็จะใส่ผมอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยผมตายได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ชบาแก้วเพิ่มเลือดก่อน ก็คือไอ้งวงแดงมันโกงนะครับถ้าผมอยู่ไกลอ่ะมันก็จะใช้วิธีการล็อกเป้ายิง missile ใส่ผมดูมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้วโอ๊ย อะไรแล้ว เอ้ย จะตามกูอะไรนักหนาโอ๊ย เนี่ยเห็นไหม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  มันทำยากอะน้อง พี่ต้องขอบอกนะครับสำหรับคนขอเลยว่ามันทำยากมากเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม แล้วพอพี่เลื่อนรถพี่ก็จะไปเพิ่มเลือดเอ้ยเพิ่มมานาเอ้ยเพิ่มเลือดใหม่โดยให้ชบาแก้วแล้วสุดท้ายมันก็ต้องเสียมานาไปอีกเพราะฉะนั้นพี่ต้องสู้อย่างเดียวอ่ะ ผมต้องสู้เท่านั้นนะฮะมัน ต้องสู้เท่านั้นน่ะ ไม่สู้ไม่ได้อ่ะดูดิมันถอยหนีผมทำไมเนี่ยไอ้งวงแดงเนี่ยมันจะกลัวผมทำไมอ่ะโอ้ตัวเล็กกว่าเนี่ย เอ้ยดูอุปราชาอยู่ด้านบนสิครับ โอ้โห ตัวอย่างเหมือนพระนเรศตัวเล็กนิดเดียวเอง ที่จริงงวงแดงมันกากมันคิดว่ามันเก่งกับผมแล้วตอนเนี้ยผมหนีมันไง เออ เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เอ้า ตายเลยเหรอ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่อยู่วะ เฮ้ยงั้นก็แสดงว่า ถ้าสมมติเรากดภูผานะครับจากที่ผมคาดประมาณไปนะ กดภูผาน่าจะ 2-3 ครั้งตายเลย นะครับเพราะว่าตะเกีย คือมันตีเร็วมากเลยคือหลังจากที่ใส่ ท่าไม่ตายของภูผาลงไปปุ๊บครั้งหนึ่งแล้วผมก็ตีอีกนิดหน่อยแป๊บเดียวตายเลยนะฮะงวงแดงก็นั่นก็หมายความว่า ถ้าไม่ตายของภูผาเนี่ยคือถ้าไม่ตายของก้านกล้วยที่เรียกภูผาออกมาเนี่ยก็แสดงว่าแรงมากๆแรงจนถึงแบบว่าทำให้เลือดของงวงแดงลดเยอะมากเลยทีเดียวมันทำให้เราตี ได้ เร็วเฮ้ยมันทำให้เรานั้นชนะงวงแดงได้เร็ว มากกว่าปกติเพราะว่าจากตอนที่ผมเล่นมาเนี่ยผมเล่นมา3ครั้ง4ครั้งแล้วเนี่ยเวลาสู้กับงวงแดงเนี่ยคือถ้าสมมติตีเฉยๆอ่ะแทบไม่เข้า คือใช้เวลานานอยู่นะพอสมควรเลยกว่าจะจัดการงวงแดงได้ถ้าตีเฉยๆนะถ้าตีเฉยๆนะถ้าไม่ได้เอาอะไรมาช่วยนะแต่นี่คือแบบเฮ้ย เอาภูผามาช่วยปุ๊บแล้วก็ตีงวงแดงนิดหน่อยตายเลยนะฮะ โอ้โหโหดมาก แล้วทีนี้ให้ผมเดาเฉลี่ยนะครับจากที่น้องๆบอกผมมาว่าให้ผมลองเอาภูผาไปสู้กับงวงแดงดู ผมก็สรุปเลยว่า ก็ 2-3 ครั้งนะครับตายเลย ผมคิดว่าน่าประมาณสัก2ครั้งนะครับ2ครั้งกับตีอีกประมาณสัก 3-4 ครั้งบวกกับตีอีก 3-4 ครั้งตายเลยนะฮะผมให้เดาอย่างนี้เลยนะฮะ แต่ตะกี้คือต้องขอโทษด้วยนะครับคือผมเก็บมานาไม่ได้ถ้าผมไม่ตี ผมต้องตีมันนะครับไม่งั้นมันไม่หยุดปล่อยไอ้อะไรนะแสงพลังขึ้นเต่าอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะ นั่นแหละ มันจะไม่ยอมหยุดปล่อยนะครับถ้าผมไม่เข้าใกล้มันนะ แล้วผมก็จะเลือดลดแล้วผมก็ต้องให้ชบาเก้วฮิวเลือดให้ผมมันก็จะวนไปอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้ใช้มานาของภูผาสักทีเพราะฉะนั้นผมต้องตีมันนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับตายเร็วมากด้วยก็แสดงว่า สรุปก็คือ ภูผานั้น skill แรงมาก ก็ ใช้ ประมาณสัก2ครั้ง2 ถึง 3 ครั้งนะครับงวงแดงตายเลยนะครับใช้แค่ 2-3 ครั้งนะฮะ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ขอมานะครับพี่ก็เล่นให้ดูแล้วนะครับว่า ภูผานั้นค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับ skill นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละฮะถ้าชอบก็ ไม่ต้องกดไลค์และไม่ต้องกด Subscribe เฮ้ยไม่ใช่ละกดไลค์และกด Subscribe พี่ด้วยนะครับโอเค bye ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบและถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไปผมต้องขอโทษด้วยนะครับและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอ้เดี๋ยวผมมีเพจ Facebook นะครับเพิ่งเปิดมาใหม่ชื่อ A JECT PRO นะครับไปกดติดตามกันด้วยนะ